นะฮะเราก็จะมีการเอาดินมาพอกก่อนนะฮะแล้วก็ อุดพวกเชือกอะไรที่มองเห็นนะครับผมแล้วเราก็ใช้ กาวทานะฮะใช้ไม้พายเนี่ยทาไปนะฮะบางๆนะฮะเน้นบางๆนะครับอย่าหนานะฮะ ให้ทั่วเลยนะครับ อันนี้ก็จะช่วยให้ตัวลายที่เราจะติดนะมันติดง่ายขึ้นนะครับผม นะฮะ อันนี้เราก็ปิดรอยแผลเป็นที่เป็นเชือกทั้งหมดเลยนะครับ เราก็เอาตัวนี้มาเราแต่งตัดมุมตรงนี้นิดนึงนะฮะเพื่อให้มันเข้ากับลายนะครับ โดยเว้นจากระยะจากข้างนอกมานิดนึงอย่างนี้นะ ครับนี่ กด นะฮะ สวยงามนะครับลายที่เราได้มาเราต้องดัดโค้งไว้ก่อนนะครับขณะที่มันหมาดๆอยู่นะฮะ อันนี้เรามีตัวนี้ด้วยนะครับด้านนี้ ต้องเว้นจากขอบที่เท่าๆกันเลยนะทั้ง4ด้าน ทั้ง3ด้านเลยนะครับ นะฮะกดเข้าไปมันจะแน่นเลย ไม่ต้องพิถีพิถันอะไรมากกดอย่างเดียวเลยนะครับ ทีนี้มันก็จะแน่นติดหนึบเลย ถ้ามันแห้งก็ดึงไม่ออกนะฮะเพราะว่ากาวลาเทคนี่เหนียวมากเลยนะครับผมนะฮะเสร็จเราก็แซมตรงนี้นิดนึงนะฮะ นับจำนวนช่องก่อนว่าโอเคมันจะควรจะกี่ช่องน่าจะประมาณสัก2.5นะครับผม แล้วก็วัดแล้วก็ตัดเลยนะครับตอนนี้ เราก็จะใช้กรรไกรเล็กๆก็ได้นะครับหรือว่ากรรไกรตัดอะไรก็ได้แต่ อันนี้ผมเอากรรไกรตัดกรรไกรสแตนเลส ตัด2.5นะ อันนี้มาปุ๊บเราอันนี้เก็บลายเข้าไปก่อนนะครับ ให้มันมี ตัวปีกค้างเหมือนเดิมนะครับผม อย่าแสะหายนะฮะ ให้มันเกิดร่องนี้ใช่ไหมฮะมันจะมีขอบเล็กๆนี้ นะครับ2.5โอเคนะฮะ ดัดนิดนึงนะครับ กดให้แน่นๆนะฮะให้มาชนอยู่ตรงกลางนี้นะครับผม นะฮะดันให้มันชนกัน นี่นะครับเห็นไหมฮะ อันนี้น่าจะประมาณนี้ฮะมันจะชนกันอย่างนี้แล้วมันไปเยอะปุ๊บเราก็ตัดตรงนี้ออก อีก อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะฮะ เพื่อให้มันไม่ซ้อนกัน นะครับชนกันสนิทเลย นี่นะฮะ เห็นไหมฮะ สนิทแล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็ติดลายตัวนี้เข้าไปนะครับ กดให้แน่นๆเหมือนเดิมอีกด้านนู้นนะครับ กดแน่นๆเลยนะฮะ โอเคเสร็จแล้วก็เอานี้นะครับ ติดตรงนี้ ให้มันเกินไว้ก่อนนะฮะให้มันเกยออกไปนิดนึงนะฮะอย่าให้เสมอนะครับพอพรุ่งนี้มันมาอะไรเงี้ยเราก็ตัดรอยต่อนี้อีกทีนะครับผม อันนี้เราก็ใช้ไม้พายทานะ ฮะตัวนี้นะครับ นะครับ เราปั้นดินนะฮะแล้วก็มาเสริมไว้ก่อนเนาะ เป็นลักษณะเหมือนเราเสริมเชื้อดินไว้นิดนึงว่าไม่เพราะเวลาเราติดลายอะไรที่มันใหม่ๆเนี่ยฮะลายมันจะแห้งแล้วมันจะไม่ติดอะไรง่ายเพราะฉะนั้นเราก็ใช้เทคนิค ทำเชื้อดินไว้ก่อนนะครับ ดินที่ใหม่ๆเนี่ยมันจะช่วยงานง่ายขึ้น เราวางเราก็วางให้อย่างนี้นะครับ โอเคกดให้แน่นๆนะครับ ให้มันเกินไว้ก่อนนะครับ นี่ฮะกดให้มันชนๆกันอย่างนี้นะครับให้ด้านนอกเสมอลายอย่างนี้นะครับนะฮะ โอเคเห็นไหมฮะสวยมากเลย อันนี้ก็เช่นกันนะครับ เห็นไหมฮะให้มันเกินนี้ก่อน นะครับให้มันเกยไว้อย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราตัด45องศานะครับ เห็นไหม คือในดินที่มันหมาดๆเนี่ยมันจะมีเชื้อกาวอยู่แล้วเรากดปุ๊บมันก็ติดเลยนะฮะ โดยไม่ต้องทากาวเห็นไหมครับ มันก็จะไม่เลอะเทอะด้วยนะครับแต่เราทากาวข้างล่างก่อนที่จะติดดินเส้นไซนิดนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราก็ติดดินล้อมเลยเสร็จดิน แล้วก็ติดลายอีกทีหนึ่งนะครับผม ทำอีกด้านหนึ่งเนาะเราก็เตรียมดินไว้แล้วก็กดอย่างนี้นะฮะ ดินญี่ปุ่นเนี่ยมันมีเชื้อกาวอยู่แล้วเนาะเราก็กดเข้าไปในนี้อย่างนี้นะครับ จะเป็นดินไทยดินอะไรก็ได้นะเอาความถนัดนะครับเสร็จแล้วตัวนี้ ให้มันเกินไว้ก่อนนะฮะ นี่โอเคนะ นะฮะ มันเละนี่กดให้แน่นๆนะครับเพราะในกาวมันมีเชื้อดินอยู่แล้วในดินมันมีเชื้อกาวอยู่แล้วนะครับเราไม่ต้องซีเรียสนะฮะกดให้แน่นๆอย่างเดียวนะครับเนี่ยมันก็จะติดเลย อันนี้นะฮะแล้วก็มาติดตรงนี้ รอยต่อตรงนี้ ตรงนี้มันไม่แน่นปุ๊บเราก็ ตัดนิดนึง นะครับแล้วก็วางให้ลายมันชนกันเดิมนะฮะ กดให้แน่นๆนะครับผม อันนี้นะฮะตรงนี้มันมีเศษเห็นไหมฮะ ลองงัดขึ้นมานิดนึง ตัดจนเกินทิ้งไป มันก็จะพอดีชนกันเป๊ะเลยเห็นไหมฮะลายเป๊ะเลย นะครับกดให้แน่นๆนะฮะกดให้แน่นๆ นะฮะอันนี้นะครับ เก็บงานด้วยการเอาลายนี้มาติดนะฮะ ดินปิดตรงไปเลยนี่นะครับผมเห็นไหมฮะบางๆไม่ต้องเยอะนะครับ แต่ให้มันทั่วถึงเสร็จแล้วเราก็ทากาวนิดนึงนะครับช่วยเก็บตรงปลายมันนะฮะอย่าให้มันนั่นนะฮะ ถ้าไม่นั้นเราก็ปาดดินให้ทั่วๆเลยนะครับผม เสร็จแล้วก็ลายประจำยามอย่างนี้นะครับ ปิดตรงรอยต่อนี้นะฮะที่เมื่อกี้มันเป็นรอยต่ออยู่เห็นไหมฮะ เสร็จแล้วกดให้แน่นๆเลย ถ้ามันดินน้อยไปเราก็เสริมดินอีกนะครับผมนะฮะ ทีนี้ก็เสร็จแล้ว รอแห้งแล้วก็อาจจะลงสีนะฮะหรือว่าจะปิดทองก็แล้วแต่นะครับ โอเคเสร็จแล้วครับ อันนี้นะครับเราก็ต้องมีการตัดต่อตรงนี้นะฮะ ตัดตรงนี้เลยนะครับ45องศาเลยนะครับฟึบนะฮะเห็นไหมฮะ นี่นะครับ มันให้มันชนกันอย่างนี้เลยนะฮะ โอเคไหมนะเรียบร้อยเห็นไหมสวยงาม นะครับ อันนี้ก็เช่นกันเนาะตัดตรงนี้45องศาเลยนะครับ ให้มันเป๊ะเลยนะฮะ เห็นไหมฮะ ก็จะมีลายเล็กๆโผล่มาไม่เป็นไรนะ นิดเดียวเห็นไหมฮะเสร็จแล้ว งามมากเลยโอเคครับเสร็จแล้วครับ